ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กันอีกคลิปแล้วนะครับ กับ OKK Bike Review นะครับ ก็วันนี้ ผมมากับชุดเกียร์ที่เรียกว่าฮอตมากๆในตลาดนะครับ ก็ ฮอตนี่หมายถึงว่าหายากมากๆนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ดีดไปค่อนข้างสูงแล้วด้วยนะครับ ก็ สำหรับ ตัวเนี้ยก็คือ Ultegra 8050 นะครับ Ultegra Di2 นั่นเองนะครับ เป็นชุดอัปเกรดนะครับ ก็ในชุดอัปเกรดก็จะประกอบด้วย มือเกียร์นะครับ มือเกียร์ สับจานตีนผีนะครับ แล้วก็ junction B นะครับ ก็มีสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นี่ครับแบตเตอรี่ แล้วก็ที่เป็นสายไฟจะมีให้ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูกันที่ hood ก่อนเลยแล้วก็ไม่ใช่ครับ shifter ขออภัย shifter นะครับ shifter ของ ทาง Shimano เนี่ยระบบก็คือกด จะมีเดิมถ้าเป็น mechanic เนี่ยก็คือกดก้านใหญ่ก้านเล็กนะครับ อันนี้จะมีเหลือแค่ก้านเดียวละ แต่จะมีปุ่มให้แทนก็คือปุ่มใหญ่กับปุ่มเล็กนี่นะครับ ก็ทำงานสลับกันนะครับ อันนึงขึ้นอันนึงลงนะครับ ปุ่มในปุ่มตรงกลางนะครับ กับปุ่มในสุดนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันเลยนะครับ ก็ จะเห็นว่า hood เนี่ยมีความเพียวมากๆเลยนะครับ ก็ปรับมา ดูสวยมากเลยนะครับสำหรับ Ultegra นะครับ แล้วก็มีตัวบากกันลื่นด้วยนะครับสำหรับ hood สำหรับ shifter นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำส่วนประกอบไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงระบบของ Di2 อีกทีหนึ่งนะครับ ข้างขวาเหมือนกันครับ กดทำงานเหมือนกันเลยนะครับ นี่ฮะจะได้ยินเสียงแป๊กแป๊กแป๊กนะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ประมาณนี้นะครับสำหรับ shifter ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็น อันนี้เป็น สับจานนะครับ สับจานเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากจากตัว Di2 ตัวเก่านะครับ สับจานก็จะหน้าตาเล็กๆประมาณนี้นะครับ จะดูเพรียวมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสับจานกับตีนผีของ Di2 เนี่ยต้องบอกว่าฉลาดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องระบบเลยแล้วกันนะครับ ระบบของทาง Di2 เนี่ย Di2 เนี่ยบอกก่อนว่ามันคือ Digital Integrated Intelligence นะครับ ก็คือ Di2 นี่ก็คือ DI 2 ตัวนั่นเองนะครับ มันดียังไงนะครับ มันดีเรื่องของความแม่นยำนะครับความแม่นยำของการเข้าเกียร์เนี่ยสมมติว่าคุณใช้เกียร์สายนะครับ สายเนี่ยก็จะมีเรื่องของอายุการใช้งานเรื่องของสายเรื่องของปลอกสายเรื่องของความยืดหยุ่นความตึงที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็มันทำให้เกียร์เพี้ยนแล้วบางคนอาจจะรำคาญที่ว่า เอ้ยมันต้องมาตั้งบ่อยๆนะครับซึ่ง DI2 เนี่ยหรือชุดเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับก็คือมันทำให้ ชุดเกียร์เนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ การบำรุงรักษานะครับการบำรุงรักษาก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่มีเคเบิลให้กวนใจนะครับ มันไม่มีเคเบิลที่แบบว่า ต้องยืดเคเบิลสายแตก เคเบิลผุอะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับมันก็เลย ทำให้ หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็ เรื่องของระบบนะครับ เป็นระบบของเรียกระบบที่ชื่อว่า Synchro Shifting นะครับก็มีระบบอัตโนมัติกับระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็ ระบบอัตโนมัตินี่ก็คือเหมือนกับว่าเรา control เรื่องของตีนผีอย่างเดียวนะครับก็เราเปลี่ยนเกียร์ปึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงมันก็จะสับจานหน้าอัตโนมัตินะครับให้เหมือนกับว่า ratio เนี่ย หรือความหนักของเกียร์เนี่ย มันอยู่ในระยะที่ balance นะครับไม่เปลี่ยนแปลงหรือกึ่งอัตโนมัติก็เช่นกันนะครับกึ่งอัตโนมัติเนี่ย เวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์หรือว่าเราสับจานหน้าเนี่ย มันก็จะคิดให้แทนเราเลยนะครับว่าสมมติว่าเราสับจากใบใหญ่ไปใบเล็ก บางคนอาจจะเกิดอาการขาวืดนะครับที่ปั่นอยู่แล้วฟึดมันเร็วรอบมันเร็วจัดนะครับมันก็จะทำการ shift เฟืองให้สมดุลกับจานหน้าที่จากใหญ่ลงมาเล็กนะครับนั่นเป็นระบบ ของระบบ synchro นะครับที่มีอยู่ใน DI2 นะครับ นอกจากนี้เนี่ย มันยังสามารถปรับตั้งการเปลี่ยนเกียร์การเปิดระบบนู่นนี่นั่นทำได้หมดเลยนะครับในคอมพิวเตอร์คุณสามารถเลือกว่าคุณต้องการเปลี่ยนเกียร์ยังไงกดแบบไหนขึ้นรวดเดียว3เกียร์ได้ไหมคือคุณทำได้หมดเลยนะครับใน DI2 นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ หลายๆคนชื่นชอบมากๆคือระบบ trim อัตโนมัตินะครับหลายๆคนจะเข้าใจถ้าใช้ชิมาโน่มานะจะเข้าใจ มันจะมีเกียร์ที่เราต้องเอาเวลาเราเปลี่ยน จานหน้าจานใหญ่หรือจานเล็กเนี่ยมันจะต้องมีช่องสำหรับ trim เพื่อหลบโซ่ไม่ให้โดนสับจานนะครับในการเปลี่ยนใช้เฟืองในสุดหรือเฟืองนอกสุดเนี่ยนะครับมันต้อง trim หลบนะครับก็ตัวเนี้ยมันคำนวณออกมาให้ละเมื่อคุณเปลี่ยนอ่ะมัน trim เองนะครับ ก็ เหมือนกับว่าเราใช้งานได้สบายใจมากขึ้นไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับตัว DI2 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราผมอธิบายระบบประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมีอะไรผมแทรกเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูตีนผีต่อนะครับ ตีนผีเนี่ยก็เหมือนกับ พวก ซีรีส์ของสายใหม่ๆเลยนะครับก็เป็นรูปทรง Shadow นะครับ รูปทรง Shadow คืออะไรนะครับรูปทรง Shadow ก็มาจากพวกชุดเกียร์เสือภูเขารุ่นใหม่ๆของทาง Shimano นะครับซึ่ง ชุดเกียร์ Shadow เนี่ยไม่ใช่ครับตีนผีทรง Shadow เนี่ย มันเหมือนกับว่า ทำให้แนวของตีนผีเนี่ยหุบเข้าไปนิดนึงเพื่อความ aero มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของ การทำงานของตัวลูกรอกตีนผีนะครับ ที่มันจะตรงกับแนวโซ่มากขึ้นหรือว่าจะ ระยะในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับเฟืองมากขึ้นนะครับก็เลยเขาก็เลยใส่มาใน Di2 ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับตีนผีนะครับ ประมาณนี้นะครับตีนผี ก็ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นรูปทรงเอกลักษณ์ ของทาง Shimano เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะแท่งกลมๆนะครับแบบนี้ นะครับไว้ใต้หลังอานหรือว่าไว้ใต้ท่อนั่งนะครับ ก็แบตเตอรี่จะไม่เหมือนกับของ SRAM ของ SRAM จะเป็นก้อนทำงานแยกกันนะครับ แล้วก็ Shimano เนี่ยจะเป็นก้อนเดียวทำงานวิ่งไปทั้ง shifter ทั้งสับจานทั้งตีนผีนะครับ ก็เลยยังเป็นที่มาของสายไฟที่ให้มาในชุดด้วยนะครับเพราะว่า Di2 เนี่ยยังไม่ถือว่าไร้สาย 100% นะครับเพราะยังต้องพ่วงเรื่องของ สายไฟทำงานไว้ในภายในรถแต่ลุคภายนอกจะดูคลีนมากๆก็คือไม่มีสายระยงระยาง ให้เห็นแล้วนะครับ แต่ของ SRAM เนี่ยจะเรียกว่าเป็น wireless นะครับก็คือทำงานโดยการส่งสัญญาณนะครับแล้วก็แบตเตอรี่แยกกันแต่ละตัวแยกกันหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเกียร์ Di2 นะครับแล้วก็นี่เป็น junction นะครับตัวสั่งงาน ของทาง Di2 นะครับก็สำคัญมากนะครับตัว junction ตัวนี้ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับสำคัญมาก ครับผมก็ ข้อดีเดี๋ยวย้ำกันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับข้อดีคือ1ความแม่นยำนะครับ ความแม่นยำไม่ต้องวางไม่ต้องมีน้ำหนัก ไม่ต้องมีน้ำหนักการกดนะครับอย่างเช่นบางที เราดันตัว mechanic เนี่ย ดันไปดันไม่แรงพอเกียร์ขึ้นไปครึ่งเดียวสายดึงขึ้นไปครึ่งเดียวเกียร์ก็จะดังแตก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 ก็คือเกียร์ไม่ลงล็อกนะครับแต่นี่คือจบเลยนะครับ หนึ่งแก๊ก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 มีน้ำหนักเดียวนะครับ นี่ฮะ มีน้ำหนักเดียวก็คือ เรารู้ได้ทันทีนะครับว่าเรากดไปแล้วเรายังไม่กดนะครับเราจะรู้เลยนะครับจะไม่มีการมาเข้าครึ่งๆกลางๆเหมือนเกียร์สายแล้วนะครับ นั่นก็เลยทำให้มันแม่นยำมากๆนะครับนั่นก็คือ1คือความแม่นยำนะครับความแม่นยำอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ มันไม่มีการยืดหยุ่นของสายไม่มีการ หย่อนการตึงหรือว่าความเพี้ยนเนี่ยแทบจะ เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับตอนที่ใช้งานมายังไม่มีนะครับคือถ้าไม่ไปโดนมันนะครับ โดนนี่หมายถึงว่ามันก็จะมีสกรูในการปรับ ในการตั้งครั้งแรกนะครับก็จะมีสกรูปรับเหมือนปกตินะครับแต่ว่าค่าที่มันจะจำอยู่เนี่ย มันจะจำไปตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ 2 การบำรุงรักษานะครับโดนต้องบอกก่อนว่า DI2 กันน้ำ 100% นะครับ ก็คือคุณโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรปั่นไปโดนไปไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เหมือนกับเกียร์สายเกียร์สายโดนน้ำอาจจะสนิมขึ้น ยางอาจจะเสื่อมหรือว่าลวดแตก สายแตกนะครับก็มีปัญหามากมายนะครับสำหรับเกียร์สายนะครับ ระบบต่อมาคือระบบ Synchro นะครับหรือว่าระบบ Intelligent ของทาง DI2 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโซ่ตกการทีมหลบโซ่การเปลี่ยนเกียร์แบบกึ่งอัตโนมัติหรือเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติการเปลี่ยนสับจานเองนะครับก็นี่เป็นระบบที่ หลายคนอาจจะชอบหลายคนอาจจะชื่นชอบการ ที่มันคิดให้มันคำนวณให้เพื่อความสบายในการปั่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่หลายคนอาจจะไม่ชอบคนที่ไม่ชอบก็สามารถปิดระบบได้นะครับระบบเปิดปิดได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักยังคงเบามากๆนะครับสำหรับ DI2 นะครับ ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานพอสมควรนะครับ ผมให้ประมาณ 1,500 โลแล้วกันนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะพูดถึง 3,000 โล ทีเนี้ยต้องดูก่อนว่าคุณปั่น 1 กิโลด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับผมเลยพูดกลางๆไว้ก่อนที่ประมาณ 1,500 โลนะครับถึงจะชาร์จที่1นะครับ หรือ คุณจะชาร์จบ่อยๆก็ได้นะครับเวลาคุณหยุดปั่นคุณก็ชาร์จเพื่อก็ ป้องกันการลืมนะครับซึ่ง ชิมาโน่ก็คิดมาให้แล้วนะครับว่า ถ้าคุณลืมหรือว่าถ้าคุณ นานๆปั่นทีนึงเนี่ยมันจะสามารถ sync กับไมค์อย่าง Wahoo หรือว่า Garmin ได้นะครับในการที่จะโชว์แบตเตอรี่รวมถึงการโชว์ เกียร์นะครับว่าคุณอยู่ในเกียร์ไหนแล้วคุณอยู่ตำแหน่งไหนนะครับมันก็สามารถทำงานสัมพันธ์กับ ตัว ไมค์ได้เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมากมายเลยนะครับ Defy ตัวเปลี่ยนเกียร์ขนาดคุณกำลัง จับ drop อยู่ก็มีนะครับ ต้องเรียกว่าของเล่นเยอะนะครับ ไม่เหมือน SRAM ก็จะ จบที่เขาเลยนะครับให้มาเท่านั้นก็คือเท่านั้นเลยนะครับประมาณนี้สำหรับ DI2 นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองปั่นบ่อยๆใช้งานบ่อยๆ และ ไม่ต้องการการดูแลรักษามากมายนะครับผมว่า DI2 น่าจะเป็นคำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็น Dura-Ace Di2 หรือว่า Ultegra ที่ผมนำมาให้ดูวันนี้นะครับก็ เรียกว่าตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับแต่สำหรับใครคิดว่า ไฟฟ้ายังไม่จำเป็นนะครับ ก็ Shimano เองเนี่ยก็มียังคงการผลิตเวอร์ชันของสายไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultegra Dura-Ace มีหมดเลยนะครับทำคู่กับ Di2 เลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตามท้องตลาดก็ตอนนี้อาจจะหาของยากสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ตอนนี้เหลือไม่กี่ชุดละสำหรับชุดอัปเกรดนะครับ แล้วก็เต็มกรุ๊ป ยังเหลือไม่กี่ชุดแล้วยังไงถ้าสนใจก็อยากให้รีบนิดนึงนะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะ add ไลน์ OKKBIKE นะครับ มี at sign ข้างหน้า หรือว่าจะทักเข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับ ก็ เรายินดีนะครับตอบคำถามให้หมดเลยนะครับ ก็วันนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับชุดเกียร์ Ultegra Di2 8050 ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ